สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักให้กับคนโสดชาวราศีลัคนากุมภ์นะคะ เป็นดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ ลักษณะของการเปิดไพ่นะคะ ก็จะเป็นแบบดวงโดยรวมค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่เนี่ยอาจจะตรงกับคุณตรงเพียงบางส่วนหรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานดีๆ แล้วก็พลังงานบวกๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ พลังงานนะคะ energy ของคุณก่อนนะคะ ชาวกุมภ์นะคะ ว่าตอนนี้ energy ความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ คุณมีพลังงานของ King of Swords ค่ะ Seven of Swords อืม โอ้โห เจ็ดคทานะคะ Seven of Wands โอ้ เก้าดาบค่ะ ดูเหมือนเป็นช่วงของ อืม ความคิดมากนะคะ มีพลังงานของ The Hermit ค่ะ สำหรับพลังงานของคุณนะคะ ในตอนนี้เนาะ แบงค์รู้สึกว่า เอ่อ เป็นพลังงานของ ความคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ เป็นความรู้สึกเหงา นะคะ แบงค์มองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ ต้อง ดูตั้งแต่ใน part อดีต แบงค์มองว่าคุณนะคะ กับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ย กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนี่ยนะคะ มัน มันเหมือนมันน่าจะมี มีการทะเลาะกันอะ หรือมันมีปากเสียงกัน มันมีความขัดแย้ง ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ย เป็นได้ทั้งคุณอาจจะคบกับคนคนนั้นแล้วก็ได้ หรือว่าเป็นลักษณะของคนคุยก็ได้นะ แต่มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของคู่แข่ง มีคนหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เรารู้สึกว่าหลังจากที่มีการทะเลาะกันไปเนี่ย มันมี energy ของการที่มัน มันไม่ได้พูดคุยกันแล้ว สาเหตุของการทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ก็คือ อาจจะมีเรื่องของแบบ เขาคนนั้นน่ะนะคะเขาอาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณไปรู้ หรือเป็นสถานการณ์ที่คุณนะคะไปอยู่ในความสัมพันธ์อย่างที่แบงค์บอกมันมีเรื่องของคู่แข่ง คุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไปเป็น บุคคลที่สามเนี้ยโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ หรือมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่มีสถานะเป็นคนคุยอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้พอมันมีในเรื่องของความขัดแย้งกันนะคะ มันมันเป็น energy ของการห่างๆกันไป มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากอยู่ตอนนี้ มันเหมือนมันคิดไปหมดเลยเนาะว่าเออ อยู่ดีๆคนคนนั้นอาจจะหายไปก็ได้นะคะ เป็น energy ของความเหงานะคะ นั่งนึกถึงเรื่องราวเก่าๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูกันต่อนะคะว่าแล้วสถานการณ์นะ ในเดือน สิงหาคมนะคะจะเป็นอย่างไรเนาะสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ สำหรับสถานการณ์ความรักของคุณค่ะได้พลังงานของ Wheel นะคะ of Fortune มีพลังงานของ Ten of Swords ค่ะ Six of Cups อืม The Sun ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของ Chariot อืมแบงค์รู้สึกว่าเป็น energy ของ คนที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคะโอ้ได้เดทเนาะ ขอขยาย Six of Cups นะคะได้ Ace of Cups The Chariot ได้ Seven of Cups ค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะในเดือน สิงหาคมต้องบอกว่า เป็นสถานการณ์ที่คนคนนี้ค่ะที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับมา คนคนนี้อย่างที่บอกนะคะอาจจะเป็นคนคนรักเก่าของคุณก็ได้นะ นะคะกลับมาหรือเป็นคนคุยก็ได้นะคะเขาจะวนกลับมาจริงๆนะคะคนที่เคยสร้างความสุขให้คุณรวมทั้งสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับคุณด้วยนะคะเขาจะวนกลับมาแต่ต้องบอกว่าลักษณะของความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ สถานการณ์มันยังดูไม่ค่อยแน่นอนนะอืมการกลับมาของเขาอะค่ะคือ เอ่อ มันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาซึ่ง มันก็ สื่อได้ถึงว่าคนคนนี้เขาเขายังคิดถึงคุณอยู่แล้วเขายังนึกถึงคุณนะคะเขาก็เลยแบบติดต่อกลับมาวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แบงค์บอกว่ามันยังไม่ค่อยแน่นอนเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นอยู่อะอืมมันอย่างมันอาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือกนะคะคุณอาจจะไปเป็นทางเลือกตัวเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกค่ะโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะขอให้เป็นลักษณะของคำแนะนำละกันนะคะคุณอาจจะต้องดูให้มั่นใจก่อนละกันเนาะว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะจะเป็นอย่างไรคุณจะได้เป็นตัวจริงไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันค่ะว่าลักษณะความสัมพันธ์แล้วกันเนาะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ไพ่มาบอกเล่าเรื่องราวเพิ่มเติม ขอทราบค่ะลักษณะความสัมพันธ์นะคะว่าถ้าคนคนนี้กลับมาแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรนะระหว่างคุณกับเขาอืมและพลังงานของ Four of Swords ค่ะ Queen of Swords Page of Wands นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Six of Pentacles ผู้อ่านนะคะมองว่า เขาก็พยายามที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ แต่สิ่งที่เห็นแบงก์กลับรู้สึกได้ถึงการที่คุณพยายามที่จะตัดนะคะ ตัดใจ ตัดตัดเขาคนนี้ออกไปก็ได้ อย่างที่บอกถ้าเกิดคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกไม่โอเค อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นได้หลายกรณี คือคุณอาจจะไปเป็นบุคคลที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือความสัมพันธ์ที่มันแบบ พูดคุยกันมานานแล้ว ยังไม่มีสถานะสักที มันแบบอาจจะหลบหลบซ่อนๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือแบงค์มองว่าตัวคุณเองเลือกที่จะตัดใจ แล้วก็พยายามกลับมาเป็นตัวเอง นะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง พยายามรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ลักษณะแบบนี้เลย คือจะเหมือนกับไม่ไม่ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่โอเคในความรู้สึกของคุณนะคะ แต่แบงค์มองว่ามันจะมี energy ของการให้อภัยนะ การให้อภัยตรงนี้แบงค์ก็ยังขอสามารถอ่านได้สองกรณี คือถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้การกลับมาของเขาอะค่ะ มันทำให้คุณมั่นใจว่าคุณได้เป็นตัวจริงนะคะ หรือว่ามั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้จริงๆ แล้วจะทำให้คุณมีความสุขอ่ะ อาจจะเป็นการให้อภัยลักษณะนี้คือการให้อภัยแล้วเป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ หรือการให้อภัยตรงนี้มันเป็นลักษณะของการที่อย่างที่บอกอะค่ะ คุณเลือกที่จะ ก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะ เลือกที่จะตัด แต่คุณให้อภัยคนคนนี้เพื่อที่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้อย่างแบบแฮปปี้หรือมีความสุขมากที่สุดอย่างเงี้ย มันเป็น energy ของการแบบปล่อยเรื่องราวเก่าๆแบบว่าทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำแล้วกันนะคะ ของไพ่ Oracle ที่จะมอบให้กับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่ Oracle อยากมอบให้กับคุณก็คือ Picture ค่ะ เออ มันเป็น energy ของความคิดถึงเนาะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ Old School เออ เป็นเรื่องราวเก่าๆจริงๆ Engagement Ring นะคะ อืม เหมือนที่ แบงค์บอกไปเลย เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามันรู้สึกว่ามันยังเป็น แบงค์บอกว่าตัวคุณน่ะยัง ยังไม่ลืมคนคนนี้หรอก คุณยังนึกถึงคนคนนี้อยู่นะคะ บางครั้งอาจจะนอนไม่หลับเลยทีเดียว มันจะเป็นการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ อาจจะมานั่งดูรูปภาพนะคะ อะไรเก่าๆอ่ะที่เคยมีช่วงเวลาที่แฮปปี้ ช่วงเวลาที่ดีร่วมกันอย่างเงี้ย แต่เหมือนไพ่มาแนะนำเหมือนที่แบงค์พูดไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ คือคุณ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ ก็แนะนำว่าให้คุณ move on นะคะ ให้คุณตัดใจให้คุณก้าวไปข้างหน้านะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุด หรือถ้าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นไปได้นะคะ เอ่อ มันยังสามารถไปต่อได้ ไพ่ก็มาแนะนำนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้สถาน อย่าเรียกว่าได้สถานะดิ มัน มันมีสถานะที่ดียิ่งขึ้นน่ะ อืม เดิมที่ไม่เคยมีสถานะ ก็จะได้สถานะที่ชัดเจนเป็นแฟนนะคะ หรือถ้าเคยเป็นแฟนกันแล้วกลับมาดีกันใหม่ สถานะที่มันมากยิ่งขึ้นนะคะ higher commitment ก็คืออาจจะ เอ่อ ไปถึงในเรื่องของการมั่นหมายหรือว่าการแต่งงาน มันจะเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมากกว่าเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวราศีลัคนากุมค่ะ แบงก์ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็หากชื่นชอบนะคะ ในการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องได้นะคะ เพื่อเอ่อเป็นกำลังใจให้กับแบงค์ด้วย สุดท้ายนี้นะคะขออวยพรให้คุณค่ะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ